สวัสดีครับ วันนี้ผมยังอยู่กับกีตาร์ Bacchus อีกรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายใน สาม ตัวล่าสุดที่ทาง Music Pants ส่งมาให้ทดสอบนะครับ วันนี้ผมยังอยู่กับซีรีส์ Universe Series นะครับ ก็คือจะเป็นกีตาร์ Bacchus ใน range ราคาที่ไม่เกิน หมื่น บาทนะครับผมจะเป็นช่วงแบบ range ต่ำหมื่นนะ แต่ก็ยังได้มาตรฐานคุณภาพงานที่แบบกีตาร์ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปทุกๆคลิปนะครับ Bacchus จะมีการ คิว ซี ที่ค่อนข้างจริงจังแล้วเข้มงวดกับกีตาร์ของเขาที่ผลิตนอกประเทศนะครับ เท่าที่เคยลองจับมาก็รู้สึกว่า คิว ซี เขาน่าจะค่อนข้างแบบทำมาดีมากกว่าแบบอื่นๆนะครับ ถ้าแบบจ่ายในราคาเท่าๆกันนะครับ คือความเรียบร้อยนะครับหรือว่าสัมผัสต่างๆ ค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวกีตาร์ Bacchus นะครับผม โอเค วันนี้ผมอยู่กับรุ่น Tactic BP-R นะครับ ก็คือเป็นทรง Tele นะ ตัวนี้จะเป็น Tele สไตล์แบบที่มีความเป็นโมเดิร์นผสมผสมนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ Tele ที่มี contour ด้านหลังนะครับ มันจะมีแบบ เรียกว่ายังไงทำให้ body มันมีความบางเพรียวมากขึ้นนะครับ มีที่พักแขนที่ armrest นะครับ ปกติ Tele มันจะเป็นตันๆใช่ไหมครับ เหมือนเขียงนิดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะคล้ายๆ Strat ก็คือจะมีการปาดนะครับ เว้าหน้าเว้าหลังนิดหน่อยนะครับทำให้มันดูเพรียวแล้วก็แบบดูบางเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ ตัว body เป็น hardwood นะครับ ก็ตามที่เคยบอกไปคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือไม้เขาเนี่ยจริงๆลายสวยนะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เขาบอกแค่ว่าเป็น hardwood นะครับ แต่ว่าน้ำหนักเบานะ ตรงนี้แบบคล่องตัวมากๆนะครับ ไม้หน้าเป็น burl poplar นะครับ ก็จะเป็นลายแบบเขาเรียกไง เป็นแบบเหมือน เหมือนพวกตาไม้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันมีเยอะมีทีๆมันก็ดูสวยงามแปลกตาดีนะครับ ตัวนี้ทำสีมาเป็นแบบ transparent ที่มีการไล่เฉดแบบคล้ายๆ sunburst นะครับ ก็คือ ด้านขอบๆจะเป็นสีขาวครีมนะครับ แล้วก็ไล่เข้าไปหาตรงกลางที่เป็นเป็นแบบ สี natural หรือว่าสีธรรมชาติของตัวไม้นะครับ แล้วก็โชว์ลายไม้โดยการที่เลือกใช้ pickguard ใสนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างดูดีนะ แล้วก็ดีไซน์การวางปิกอัพจะเป็นแบบ สอง single coil นะครับ แต่ว่าตัวหน้าจะเป็น พี ไอ ที นะครับ คล้ายๆกับรุ่น บี ที อี สอง ที่เคยออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะ แล้วก็ปิกอัพหลังเป็น Tele นะครับ ตัวนี้ใช้หย่องเป็นวินเทจนะครับ ก็คือเป็นหย่อง Tele แบบ saddle สามชิ้นนะครับ มันก็จะให้แบบเรื่องของความเด้งความ twang ที่ ชัดเจนมากกว่ารุ่นอื่นๆที่มันเป็นแบบ saddle หกชิ้นนะครับ แล้วก็ control ง่ายๆหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ selector สามทางก็คือตาม standard ของพวกทรง Tele นะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ผมเคยรีวิวมาที่เขาเลือกใช้ไม้คอเป็นเมเปิลปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเมเปิลขาวๆนะก็คือไม่ได้เผามานะครับ คอเนี่ย grain สวยมากนะครับ ถ้าใครได้เห็นตัวจริงนะ คือ grain เขาแบบเลือกมาสวยมาก มีติดความเป็น quarter saw มาด้วยนะครับ ก็คือแบบ ถ้าเทียบกับราคาของตัวกีตาร์นะครับซึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยให้คอที่แบบสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย shape เขาค่อนข้างบางนะ เป็นแบบ C แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆ ที่เคยจับมาตัวนี้จะค่อนข้างบางมากกว่าเพื่อนๆหน่อยนะครับ radius ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ radius จะค่อนข้างแบนนะครับ Bacchus เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ radius ไม่ได้วินเทจนะครับ จะค่อนข้างโมเดิร์นนิดหน่อยนะ แล้วก็ fret เนี่ยเป็น medium นะครับ ยี่สิบสอง fret ต่อคอ bolt on นะครับ ยึดน็อตสี่ตัว standard นะฮะ หัวเนี่ยนะครับมีการ ทำให้มันเป็นแบบ โมเดิร์นนะ ก็คือหัวมันเหมือนทรง Strat ของเขานะ คือปกติรุ่นอื่นๆ Tele เนี่ยเขาจะเป็นหัวเล็กนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี่ยจะเป็นหัว Strat นะ แล้วก็มีทำเรียกว่า matching head นะ มีการเอาไม้เบอร์ปั๊บป้าเนี่ยมาทำ top บริเวณหัว แล้วก็ทำสีเหมือนตัว body นะครับ แล้วก็โลโก้ก็เป็นยังเป็นแบบเดิม แต่ว่าเป็น ฟอนต์สีดำนะครับ ส่วนตัวลูกบิดนะครับก็ยังเป็นทรงโมเดิร์นปกติทั่วๆไปนะ อันนี้เรียกว่าทรงแบบ Rotomatic style นะครับ เหมือนที่บอกไปในคลิปก่อนนะฮะ ก็คือ part ของ Bacchus เนี่ย ถ้าใครได้ลองจูนลองจับนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีความเสถียรที่ดีกว่าแบรนด์อื่นๆนะ ถ้าแบบเทียบกับราคาเท่าๆกันนะฮะ คือแบบ part มันค่อนข้างได้มาตรฐานที่ดีนะครับ มีความเสถียรความนิ่งความแน่นเวลาจูนไปรู้สึกรู้สึกดีมากกว่า เหมือนเล่นพวกของแพงๆนะครับผม แต่โดยรวมนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าตัว fret เนี่ยจะมีอาหารอาการแบบฝืดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ คือแบบว่าเหมือนมันมีคราบแบบพวกคราบสกปรกนะ แบบคราบแบบออกไซด์อะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าแบบให้ทางร้าน ถ้าใครสั่งซื้อได้ให้ทางร้านแบบช่วยทำความสะอาดนิดหน่อย มันก็จะกลับมาเล่นลื่นได้นะครับ แต่ดูว่าจริงๆเนี่ยเล่นไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหลุดออกไปเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่ามันมาทางเรือมั้ง ก็เลยแบบมีแบบพวกคราบสกปรกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะ ผมลองเล่นดูนะครับ touching โรงงานก็ทำมาดีนะครับ setup เรียกว่าใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบไปปรับเพิ่มเติมนะ ถ้าใครไม่เล่นรู้สึกว่าแบบต่ำมากเกินไปเนี่ยเล่นกลางๆเหมือนผมเนี่ย touching คือสามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเรื่องของเสียงนะครับ ผมลองมาคร่าวๆเนี่ย มันจะให้เสียงโทนแบบ มีความเป็นโมเดิร์นนะ ก็คือมันมี output ที่เรียกว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าวินเทจจ๋าๆแบบว่ามีความแบบเบาๆ output น้อยๆนะครับ detail จัดๆนะครับ มีความเป็นแบบโมเดิร์นก็คือมันมีความหนาเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคง character ความเป็น Tele วินเทจอยู่นะครับ เพราะว่าตัวหย่องเนี่ยก็ยังเป็นแบบ saddle สามชิ้นนะครับ จะมีความแบบเด้งความ twang ความจิกกัดของตัว bridge ที่เป็นแบบ pickup single coil แบบ Tele นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะราคาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนรุ่นก่อนๆที่ เคยรีวิวไปนะครับ อยู่ที่ประมาณต่ำหมื่นก็คือลดแล้วเหลือประมาณ แปดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อหรือว่าทดลองเสียงได้ที่Music Plant ทุกสาขานะครับ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับกีตาร์พร้อมส่งปลอดภัยถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็จริงๆผมลืมบอกไปนะครับ ทุกรุ่นของ ซีรีส์ใหม่นะครับจะมีกระเป๋าแถมมาด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้าบางๆนะก็ไม่ได้แบบพิเศษอะไรมากมายก็เหมือนเป็นแถมไปให้ใช้งานนะครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับมีสีให้เลือกถึงสี่สีนะครับก็มีสีขาวแบบที่ผมถืออยู่นะครับมีสีน้ำเงินนะฮะสีแดงแล้วก็สีดำนะครับก็มีสี่สีสี่เฉดให้เลือกใช้นะครับใครชอบแบบไหนก็ไปลองเลือกหามาใช้งานได้นะครับผมโอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับเรื่องของสเปคและก็ detail นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเสียงให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับผมใช้ setup เดิมนะฮะก็คือใช้ Strymon Iridium ในการใช้เป็น amp นะฮะเลือกโมเดล amp ที่เป็น Marshall Plexi นะครับแล้วก็เล่นจากเสียง clean ก่อนโดยเริ่มจากตัว neck นะครับ เสียง clean พอเป็น Pickup P-Ninety นะครับมันจะมีความหนาความอิ่มมากกว่า Tele ทั่วๆไปนะครับก็คือเสียง clean เนี่ยยังมีความใสแบบ single coil แต่ว่าจะมีเนื้อที่มันฟังดูหนาขึ้นนะครับ เสียง clean ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมเคยลอง Bacchus Tele ที่เป็นปิกอัพหน้าเป็น P-Ninety เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจในเรื่องเสียงพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ยังให้มาตรฐานเดียวกันนะครับ เสียงดีนะครับใช้งานได้จริงนะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็นตัวผสมนะฮะ ตัวผสมให้เสียงแบบความเป็น Tele ชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือความเด้งความ twang นะฮะความจิกกัดนะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับตัวผสมนะ มันก็มีความจิกความเด้งความใสที่ เป็น Tele แบบตัวกลางนะครับ หรือว่าตัวผสมนะฮะ ต่อไปสุดท้ายจะเป็นตัว bridge นะครับผม ปิกอัพสองตัวนะครับ balance ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ถ้าสับมาตัวหน้านะ แล้วก็ตัวหลังนะครับ สังเกตว่าตัว balance ของปิกอัพเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถูก set up มาเป็นอย่างดีนะครับผม ก็มีความแบบ พุ่งนะครับ เสียงเสียงนี่ค่อนข้างพุ่งมาก เสียงกลางแบบ โดดเด่นนะครับโซโล่แบบไม่จมนะฮะแน่นอน เพราะว่าเสียงมันแหลมพุ่งๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองเสียงแตกนะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ใช้เสียงแตกประเภทแบบพวก Marshall Plexi นะครับ ในส่วนของเสียงแตกนะครับ ผมจะเล่นจาก preamp ตัวบิดขึ้นมาก่อนนะครับผม เสียงแตกนะครับก็มีความแบบพุ่งนะฮะ มีความแบบชัดเจนจิกกัดมากๆนะครับ ไฟโซโล่ในวงเนี่ยนะครับ cut through ไม่ต้องห่วงครับ เสียงเนี่ยพุ่งแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวผสมนะฮะ พอสับมาที่ผสมนะมันจะก็จะหายจีนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเงียบไปนะครับ ก็ character ของ Tele นะครับ มีความ อ่าเรียกว่าไงเด้งใสจิกพุ่งนะครับ ก็ตามสายผสมนะฮะ โอเค สุดท้ายจะเป็น Pick up ตัวเล็กนะครับผม ก็ตัวเล็กเนี่ยเล่นได้ทั้งแบบความแบบยังไงนะเล่นแตกน้อยๆก็ได้นะครับ มันก็ตอบสนอง dynamic ได้ดีนะฮะ แล้วก็มีความชัดนะฮะ ความเคลียร์ที่ดีนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบ full gain หรือว่าเปิด volume สุดนะครับ มันก็มีความหนานะ ก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็กว้างดีนะครับ ตัวนี้ ผมจะลองลด volume ลงมานะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้จะเล่นพวกตระกูลพวก low gain ได้ดีมากกว่านะครับรู้สึกว่า high gain มันจะมีความแบบมีความแข็งความ เด้งความแหลมของ Tele ที่ค่อนข้างจะชัดเจนเป็นสักนิดหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าถ้าจะแบบเล่นหนักๆมันอาจจะมีความแบบมีเสียงเหล็กๆค่อนข้างเยอะนะครับแต่พอเอาเล่นกับพวกที่เป็นพวกตระกูล low gain นะครับผมรู้สึกว่าเสียงมันมีความ ชัดนะฮะความคมความแบบครบถ้วนเรื่องของ detail รายละเอียดมากๆนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับการเล่นแบบประมาณแบบไม่หนักมากนะครับตัวนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัว Bacchus Tactic นะฮะ BP-R ตัวนี้นะครับผมก็ เรียกว่าเป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่หน้าตาสวยนะผมรู้สึกว่ามันแบบบูติกพอสมควรนะแล้วก็มีเสียงที่ค่อนข้างแบบ ยังไงนะฟังดูเพราะๆหวานๆนะครับเล่นแบบกลางๆนะครับไม่หนักมากเนี่ยค่อนข้างเพราะเลยนะครับผม ใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะฮะไปลองเสียงหรือว่าไปสั่งซื้อได้ที่ Music Plant ทุกสาขานะครับผมนะฮะโอเควันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ